สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องสุบอนสุช่องสจ่าคือเก่าพี่น้องมื้อหาขมาฮอดเฮือนน้องดำพี่น้อง น้องดำ สำบายดีพี่น้อง เมนูเฮาสิตำหุ่งเด้อพี่น้องจ้า อยู่เฮือนน้องดำพี่น้อง ตัวเป็นหนึ่งเฮ็ดเด้อพี่น้องจ้า หนึ่งเฮ็ดจ้า เฮ็ดกอดดำเฮ็ดกอคือเฮ็ดกอดดำ
ใช่
นี่
เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดสองเพิ่น
ปริปดุงแซงพริกใส่
สบายดีป่ะลุง หมกพริกไปทงเลยแล้วมึง ไล่แต่พริกดิบเอา
เริ่มพริกเบิ่ง มันขึ้นมาจากไหน
เก็บมาเต็มแล้วเก็บมาแต่พริกแม่แล้วก็เก็บ
อาสัตว์เลย บุกเคยดำดำพี่น้อง มาเล่นพี่น้อง
มาเลย จำหุ่นกิน
บริมาตะเฮาเนี่ยพี่น้อง
เอ๊ะแม่
พริกดิบพี่น้องกับเขือเนาะ ได้เอาพริกหามาแล้วได้
ใส่พริกดิบบ่ใส่ บ่ใส่พริกสุก
มาอย่างใดกูจะมันบอกเพชร
บ่เผ็ดก็ใส่โลด
เอา
ใส่เบิดติสิบ่เผ็ดบ่พริกเผ็ดได้ บ่จะ
ฮะ
พริกเผ็ดได้
มา
เผ็ดเลยสั่น พอแล้วเผ็ด
หุงรัดแต่ดำหุง
สาว จ่อยบุกเลยปะลุง น้องน้องดำก็พอน้องดำสิไป
บ้านใช้หุงกระเทียมนะ
สิไปซื้อยาให้น้องนิ่มก่อนน้องนิ่ม เจ็บ กกแขว แห้ง
มึงกินตำหุงเลย
กิน
บ้านใช้หุงกระเทียมนะ
ง่ายไปสิฮู้ เดี๋ยวอยู่แท่นี้บ่จักเนาะ แบ่งก่อน
จ้า
หัวกระเทียม
กระเทียมคือเอาค่อยเธอเงิน
แม่น้องดำพี่น้อง
อ่ะ
หัวกระเทียมน้องดำ ปะ ปลาแดก ปลาแดกนอนในบ่ใส่นะ
ใส่หัวนี่
ฮะ พกปลาแดกยังน้ำ ใครมึงดูให้เฮ็ดเอาใครมึงดู
เฮ็ด
เฮ็ดกรอบนะห้ามมาใส่หวย
เฮ็ดก่อเฮ็ดผึ่ง
เฮ็ดหนังงู
หามาแต่โคก
เอาก้อยหัว กระเทียม
ตำใจยังหลายแต่
เอา ก็ให้มันหอมแต่ว่า กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพราะใช่ฮะประเดี๋ยวหอมๆนะใส่ เดี๋ยวต่อเข้าไป ใส่หน่อไม้พี่น้องเอามาใส่เลย
มาเตือนเสีย
เนี่ย เออมีหน้าเนาะ ว่าบางทีมันจะเพชรด้วยจ้ะวะ เอามาพีห้านะ
พี่เด้เฮ้ยพี่ก็มีมาพี่ เฮ้ย
มาพีห้าใส่กันแล้ว ใส่หมวกเพชรได้ไหม
เฮ็ดอยู่ดอก
คือเพิ่นสิตกพี่น้อง
ใส่เบิดนี่เฮ้ยเพชร
เพชร เอาพริกมาใส่
ปิดมากันนะตอน
น้องได้ว่ามาพีเพชรเป็นพี่น้อง ปลาแหละผลมาเนาะคือตกแห้ง โอ้ยอันนี้
เอาขิงหากระใส่บ่
ใช่ตัว พอแล้วนะอาชีพอาชีพเพชรเต็มสุด
เฮ้ย
เออ นึ่งน้ำเนาะ ใส่คาลงไป
ตลาดมาจะลืม ใส่ร้ายเถอะเบ้ย
พอแล้วมันส้ม
โอ้ยอย่าใส่เบิดเด้อ
มันส้มพี่น้องจ้า
อย่าใส่เบิดเด้อ
อ่านบวกกับไปสักพักไป เออโอ้ยตาอีตา
มันเป็นตะกินมาบัดในกระปุกน่ะ
ใช่ จังแล้ว
กระปุกนั่นมันแซ่บนะใส่ตอนมันน้ำ ตำมันยองใส่กันเลย ชิมเบิ่งจังกัน
จ่อย
แต่
ที่มือได้จ่อยไปไหนได้
แซ่บแล้ว
ใส่บักข้ามได้ไม่สม
ได้
เนื้อใส่บักข้ามเนื้อ เออผิดครับผิดครับ อืม ฝนมากพี่น้องไอ้ฝนตก สิจะขึ้นฝน ผายดำ น้ำหูน้ำ แกงหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดอันงูไปได้ก็ ตำหูเนาะ มาแต่หัวกัน ซิมก่อนเนาะ เริ่มต่อพี่น้อง
อืม สบาย
หายแล้ว
สบายดีพี่น้อง มากินนั่น
เออเฮ็ดก่อนว่า
ส้มตำ
จับบ่วงจะสบาย
เห็ดละโงก
เออเฮ็ดอันงูน้องขา บอกเขาอยากกินไข่มา
มีเห็ดก่อ
เนาะอยากกินไข่มา
เข้าใจฮะ
ไปหาเมื่อคือเห็นได้ได้ได้เฮ็ดก่อ
เขาเจ้าเบื่อเห็ดมึงจนสิตายมันแม่นอยู่บ่เห็ดกินอันนี้ก็ได้
ใส่
นี่ล่ะ
แม่ ว่ามันสิบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย
<laughs> จะเอาเฮ็ดกันจ้องเฮ็ดลงหนูห่วยเบื่อแล้ว
เนาะ
เห็ดอันดอกอันขาวๆนั่นนำแบบมันเกิดในที่ฐานไทยเด้
อืม
เอามาแกงมันนั่นเบื่อ
เบื่อแล้ว
สามมื้อผมมันจะได้ขึ้นขึ้นอาการน่ะ
หลายคนได้กินนะ
ตายคือหนึ่งพู้นแหล้ว
เรื่องจัง
เนี่ยเฮ็ดพี่เบิร์ดคือมีบ่เนาะ
เห็ดนั่นมันอยู่ในดินน่ะเห็ดหยังก็มีเบิดทุกชนิด ตั้งแต่เราสิเลือกกินว่ามีเห็ดหยังแหน่
อืม
แม่ค้าบนน้องเมฆบ่วัดคุ้มทรัพย์ บ่
บ่
เขาจะเบื่อเห็ด
หลายคนเลยกินพี่น้อง
สามมื้ออาการมันขึ้นน่ะ
อืม
เมื่อยเพลีย
ไปตาย
เฮ็ดเพื่องแล้วเนาะ
ปวดอาเจียนแบบนี้
เฮ็ดเผือกมีเนาะ
นี่มันเกินแล้วก็ขี้ถ้วยก็เบื่อกัน
ไปก่อนจะมาสั่ง
เพื่อเขากินได้ ไม่ดีกว่าอะไร
มันเบื่อมันเบื่อ
คือเคยกินหลายคนอะไรคือว่า น่าแซ่บอะไรคือเฮ็ด คือเฮ็ดเพื่องเขาจะว่า
เขาตัวมันกินแล้วนะ เขาตัวเห็นกิน
โทรศัพท์ไปหน่อยเลยไปมีเลยดอก โอ้ปลามีจะเครื่องโทรศัพท์หน่อย
มีเครื่องเดียวนะตัวหน่อยนะ
อืม
มันติดต่อเครื่องนี่มันง่ายกว่าเครื่องอะไรอีก
อืม อึ้งเลยโอ้ เขาโทรมากโอ้โหมีได้เลย
อืมได้แฮมเนาะ
อันนี้โทษทางเน็ตแห่งมุนอยู่ตุ้ยตุ้ยมันบุบไปบ่มาครับ
ไปไป
เทิงหายพี่น้อง
บ่ไปบ่ ฮะ
แกงหน่อไม้แกง หนึ่งเฮ็ดตำหุ่งพี่น้อง รับบ่าย
ตายสม
คุณแพทย์เนี่ยบุรพา
มันเผ็ดบ่
ลาบสื่อพี่น้อง
ลาบเนื้อบ่มีเนื้อ
มือง่ายมือนะว่า กินแต่หมูอ่ะต้องจะไปวิน
ไม่ใช่
อ่ะมือง่ายกันเด้สิสว่างกันเด้
จังแหละคือธรรมดา
อาจจะไปไปเด้
ก็ไปนะธรรมดา
อืม มันจะน้ำมันพี่น้อง เมื่อไหร่ รู้ตัวอยากได้
เขาจะข้าวหมู
ฮะ หมูเด้อ
เขาจะเห็ดหมู
ผมไปมาแต่มันกินแต่หมูเหรอหมูเขากินแนวอื่นแต่เขากินแต่หมู
หมูเขาจะขายหมู
ไปกินแต่หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ยมันมันอยากตายดิ
หมูเด้อ
มีแต่หมูบอกมันมันอย่างอื่นบอก
โอ้ยเขาเจ้าก็ขางัวอยู่ ทางเรือบักจ่อย
มืออารมณ์ขาวว่าตัวหนึ่ง
โทรกี่ร้อยครับกี่ร้อยทั้งหมด
มือแจกสิสองตัว
มันมองนี่จะไปไก่ เราเราซื้อมาชองขวด
เออ มือแต่หมูนะ
ก็ไปหาแล้วเว้ย
พอบักแคมนะคือบ่ทำเบิ่ง
หนังยาบัดบัดถ่วงที่ตรงนั้น เป็นยาทำมันเกิด
คน
มันเป็นยาชาค่ะ
โบราณนะ
เป็นยาชักจะกินนะ เจ็บมากเลยหายกว่า
ใช่คือกี่ละ อืมแซ่บหมูดิพี่น้อง
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันรถอยู่ ปั๊มใกล้ชิดที่นั่น
อ่ะคือบ่ไปทางน้องเคียน
มันอยู่ใกล้
เออบ่แม่นคือบ่ไปในบ้านขยองนี่
เออมาเติมเด้อ
มีบ้าง
ปั๊มก็ไป
โค้งมันไปพูดมันโค้งมากๆเลย
พวกนั้นสัตว์นกยูงเลยนะ นั่นมันบ่ออกเลย
ภาพกล้วยแห้งมา
เพื่อนน้องอันในบ้านนั้นน้องเคียนอืมบ้านขยองก็มีขายอยู่น้ำมันน้ำมิน ตามหลังขาเขาน่ะเขาจะเขาได้สิได้เติม
เป็นว่าเด้อ
อืม คำนี้กินหรือเปล่า
อืม อันนี้แห่งดอกไงพี่น้องเพอเวอร์ อืม สองดอกก็พออิ่ม
อืม
ขอบใจละลาย
เอาเร็วนะครับ
นั่งลงนั่งลง
เอาเร็ว ใช้ลงเลย
ไปใช้ บอกไปเลยลูก บอกแน่บอกแน่
มาไว้
ไปไปไปบังเรียนไป ไป
อืม
ไปบังเรียนไป เอาเงินนี่ครับ เอาเงินนี่
ได้พี่น้องมาติดตามช่องสดใจติดต่อด้วยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ก็มากินนะสบายดี